ที่ประเทศอิหร่านการประท้วงต่อต้านรัฐบาลยืดเยื้อมาไม่ต่ำกว่า 3 เดือนแล้วนะคะ หลังจากการเสียชีวิตของมาซา อามินีซึ่งเสียชีวิตเพราะว่าถูกคุมขังด้วยข้อหาที่ว่าสวมผ้าคลุมฮิญาบอย่างไม่เหมาะสม และเป็นการเสียชีวิตในเรือนจำค่ะ ได้เห็นคนออกมาประท้วงแสดงความไม่พอใจอย่างต่อเนื่อง โดยรัฐบาลอิหร่านก็ได้สั่งประหารชีวิตผู้ประท้วงบางคน ซึ่งก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากจากโลกตะวันตก ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
นี่เป็นภาพสุดท้ายที่แม่ของมาจิดเรซารานาวาดได้พบกับลูกชาย ผู้ประท้วงชาวอิหร่าน ที่ถูกกล่าวหาว่าก่อเหตุแทงเจ้าหน้าที่ความมั่นคงอิหร่าน2คนเสียชีวิต เวลานั้นเธอไม่ได้รับแจ้งว่าลูกชายต้องโทษประหารชีวิต ครอบครัวได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ภายหลังการประหารชีวิตด้วยการแขวนคอในที่สาธารณะสิ้นสุด เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เพื่อบอกสถานที่ฝังศพเท่านั้น
مجید رضا رهنورد برگزار شد.
มาจิตเรซา รานาวาดถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานเป็นปฏิปักษ์ต่อพระเจ้า ซึ่งนับว่าเป็นคนที่สองตั้งแต่มีการประท้วงต่อต้าน
از شاکیان و شاهدان تشریح چگونگی حمله متهم به
รัฐบาล กรณี การเสียชีวิตของมาซาอามินี หญิงวัย 22 ระหว่างถูกคุมตัวโดยตำรวจศีลธรรม จากกรณีการสวมผ้าคลุมศีรษะไม่ถูกต้อง เมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา มีซาน สื่อของฝ่ายตุลาการอิหร่าน เผยภาพจากกล้องวงจรปิด อ้างว่าเป็นภาพขณะที่รานาวาดก่อเหตุแทงเจ้าหน้าที่กองกำลังรักษาความปลอดภัยเสียชีวิต การตัดสินคดีใช้เวลาไม่ถึง1 เดือน ตั้งแต่ถูกจับกุมจนถึงประหารชีวิต กลุ่มสิทธิมนุษยชนและชาติตะวันตก
مجید رضا رهنورد برگزار شد. از اتفاقات تلخ آن روز تشریح چگونگی حمله متهم به
ประณามการพิจารณาคดีของ อิหร่านต่อผู้ที่เกี่ยวข้องกับการประท้วง ว่าเป็นไปอย่างไม่โปร่งใส
از شاکیان و شاهدان هم از.
รานวาดถูก ปฏิเสธที่จะหาทนายความของตนเอง หรือเข้าถึงหลักฐานที่ใช้ในชั้นศาล รัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพยุโรป ประกาศมาตรการคว่ำบาตรเพิ่ม ต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงอิหร่านและสื่อของรัฐ รวม 20 คนที่เกี่ยวข้องกับการประหารผู้ประท้วง และให้การสนับสนุนรัสเซียในสงครามรัสเซียยูเครน
We consider unacceptable the use of capital punishment as a tool to repress the protesters. In the new package of sanctions for human rights violations, we are targeting those responsible for this continued repression against protesters. They are 21 listing, and this underlines the support Of the European Union to the Iranian people.
Good afternoon, everyone.
โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐออกมาประณามอย่างรุนแรง
Provocative statements. It is especially of adopted, and I look forward to
ต่อการประหาร ผู้ประท้วงอิหร่านคน ที่สองย้ำเป็นเพียงการกระทำเพื่อสร้างความหวาด
taking your questions.
กลัวให้กับประชาชน
And I look forward to taking your questions. We denounce this draconian treatment in the strongest terms. These harsh sentences, and now the first public execution at least, are meant to intimidate Iran's people. They are meant to suppress dissent, and they simply just underscore how much Iran's leadership actually fears its own people.
ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านหลีกเลี่ยงที่จะตอบคำถามกรณีการประหารชีวิตผู้ประท้วงอิหร่าน ย้ำอิหร่านมีสิทธิเสรีภาพและผู้ประท้วงมีสิทธิที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้พร้อมประณามท่าทีของสหรัฐที่พยายามผลักดันอิหร่านออกจากคณะกรรมาธิการว่าด้วยสถานภาพสตรีแห่งสหประชาชาติ และเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้การประหารชีวิตด้วยการแขวนคอกับเครนในพื้นที่สาธารณะไม่ได้เกิดขึ้นในอิหร่านมาหลายปี แต่อิหร่านเคยใช้มาตรการนี้เพื่อยุติเหตุความวุ่นวายในการประท้วงผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี 2009 และการเคลื่อนไหวของขบวนการสีเขียวหรือ Green Movement กลุ่มนักสิทธิมนุษยชนอิหร่านในนอร์เวย์เตือนว่าอิหร่านอาจจะเผชิญกับการสังหารนักโทษการเมืองขนาดใหญ่อย่างที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 1988 ที่มีผู้ถูกสังหารมากถึง 5,000 คน มีรายงานว่าตั้งแต่ประท้วงต่อต้านรัฐบาลกรณีการเสียชีวิตของมาซาอามินี มีผู้ถูกประหารชีวิตแล้ว 2 คน มากกว่า 10 คนกำลังถูกดำเนินคดีแบบปิดลับที่มีโทษประหารชีวิต ผู้ประท้วงอย่างน้อย 488 คนถูกสังหาร ราว 14,000 คนถูกจับกุม และเจ้าหน้าที่กองกำลังความมั่นคงของอิหร่าน 62 คนเสียชีวิต ชลันทร โยธาสมุทรไทย PBS รายงาน